ไปห้าลูกเลย โอ้โห วิ่งมานะรถนะ ทำไมวิ่งกลางถนนอย่างนั้นล่ะ ฮะทำไมไม่วิ่งข้างๆเดี๋ยวรถมา วิ่งข้างหน้าแม่นี่ อือหือ มา มาวิ่งตามมา โอ้โห ไม่ได้เรื่องบาแดงอ่ะ ทุกวันเลย แม่บอกให้คอยกับลูกโน่นมาทำไมนี่ วิ่งดีๆเดี๋ยวรถมันจะมาเนี่ยนำหน้าแม่ไปนำหน้าไป นำหน้าไปเลย นำหน้าไปนำหน้าไป มาสินำหน้าไปสิ ดูรถด้วยไม่ต้องดูแม่หรอกดูรถนู่น แม่ จะวิ่งไปกลางถนนทำไมเนี่ย มานี่ ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่รอแล้ววิ่งแบบเนี้ย รถนะ ดูพี่จ่อยดิพี่จ่อยอยู่เปล่าเนี่ยพี่จ่อยอยู่ไหนเนี่ย ฮะ พี่จ่อยอยู่ไหนเนี่ย ฮะ น่ะพี่จ่อยอยู่ไหน ไปเลยห้าลูกเลย ไอ้แดง เอารถมารถมาแดงรถมา เนี่ยพี่จ่อยมันกลัวรถเนี่ยนะ ไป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 กลัวรถ มาตรงนี้มาตรงนี้เอาแม่ไม่ได้ดับเครื่องรถอีก ยัง ไม่เอานะนี่ใช่ มามาลูกกินนี่ หนูจะหิ้วนะเดี๋ยวหกข้าวหก แดงไปห้าลูกเลย แดงไปห้าลูกไป ไปวิ่งนำหน้าแม่เลย โอ้โห ไอ้หนูกินเนี่ยนะแม่ไปแล้วนะ มาแดงมากินนี่ก็ได้มาแดงมากินมา มาเร็ว หรือจะไปกินกับลูก ไปกินกับลูกเนาะ รถนะลูกนะ ไป ไปไปไป ไปไปนำหน้าเลยนำหน้าเลย นำหน้าแม่เลย โอ้โห รถเด้อ ดูรถด้วย ดูรถด้วยลูก นี่ลูกมาทุกทีเลยอย่างนี้ วิ่งมาให้เหนื่อยทำไมน่ะ หือ มาทางนี้มาแม่นี่มาทางแม่นี่เร็ว เดี๋ยวรถมา เร็วเร็วเดี๋ยวรถมา ตามละมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว มานี่มานี่ รถมาแล้วลูกรถมาข้างหลัง รถมา นี่รถ นั่นนั่น เออ ไปเร็วรถเดี๋ยวรถเย็นเหยียบมันนะไหม รถเย็นนั่นน่ะเป็นรถผักโดนเอารถมารถมา วิ่งตามตูดแม่เลย มาเร็วเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว มาเร็วเร็ว รถมาลูกรถมา รถมา รถมา อืม มันทำให้ต้องลุ้นทุกวันเลยแดงนี่นะ ทำให้ลุ้นได้ทุกวันรถมาลูกรถใหญ่ด้วยนะ อ้าว ลูกหายแล้วมั้งเนี่ย ไอ้เท้าหายหรือไงเท้า เท้าเอ้ย ใครมาเอาไปแล้วลูกเนี่ยใครเอาลูกไป หืใครเอาลูกไป หมดกัน ใครมาเอาหรือเป็นอะไรไปเนี่ยรถเหยียบลูกหรือเปล่า ดูถนนที่มีรอยไหม ไม่มีรอย โอ้ย ได้เรื่องเลยว่ะ ใครเอาไอ้เทาไปวะ หื ใครเอาไอ้เทาไปวะ ใครมาเอาลูกไป ไอ้ข้าวก็ไม่เจอเลยมาวันหนึ่งให้ไปเป็นสิบวัน ใครมาไว้เทาไปจริงๆเดี๋ยวนี้ หาลูกไหนลูกอ่ะ ลูกไปไหน ฮะ ลูกไปไหน นู่นเขาเดินไปนะรถเขาจะเหยียบเอานะนะ ไม่ได้เรื่องเลย มากินข้าวก่อน มากินข้าว มา น่าจับน่าจับอ่ะ อ่ะ กินไม่เป็นอีกต้องเทอีก จริงๆเลยไอ้เท้าเอ้ยไอ้เท้า ใครเอาไอ้เท้าไปวะ มันกำลังฉลาดเลย กำลังกินเก่ง กินข้าวลูกกินข้าว กิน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 ข้าวเนี่ย ไปกินข้าว เร็วๆ ไปกินข้าว แม่ไปแล้วเร็วๆ ใครเอาไอ้เท้าไป หนูเห็นเปล่าใครเอาลูกไป ถ้าอยู่วิ่งจูดมาแล้วเนี่ย ไปกินข้าวไปลูกไป เร็วๆ ไปกินข้าว มากินขนมนะแม่ขนมให้อ่ะ ไม่ให้พี่จ้อยเลย จ้อยมันกินแต่ข้าวไม่ต้องกินขนม อ่ะ กินข้าวด้วย นมแห้งเลย ให้คนเอาไปเนอะ ใช้รถเหยียบ กินให้ลูก ไม่รถมาไม่เสียงรถมาแรงแรงแรง เสียงรถมันมาแรงแรงเร็วๆนะ กินข้าวด้วยลูกกินข้าวด้วย ไม่ต้องวิ่งเข้าหมู่บ้านเขาจะลุมเอานะนะอย่าโดนพวกไอ้ข้าวมันลุมเอานะ กินนะลูก อ้อมเลยวิ่งไปวิ่งมา ไม่ต้องมีใหม่นะลูกเนี่ย มีก็ไม่ได้เลี้ยง เป็นบ้าเป็นกรรม ใครมาเอาไปก็ดีนะไม่ใช่ตายนะ แต่มันอยู่มันวิ่งจูดออกมาแล้ว ใครไม่ไปแล้วนะไปกินข้าวลูกปะ กินข้าวปะ